สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี่ channel อีกคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้นี่กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ อยู่วัดโพนสูงเนาะ เพราะว่ามี FC อยากเห็นวัดโพนสูงเป็นจั่งใดเนาะ กะสิเป็นแนวใดเนาะ เพราะว่ามี FC ท่านหนึ่งอยากให้นี่มาถ่ายรูปใบเสี่ยงซีให้เนาะ แล้วกะนี่กะสิมาถ่ายให้เนาะ เพราะว่าอยู่วัดเขาเจ้าเอาขึ้นแล้ว แล้วกะบ่มีนั่น นี่ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่วัดโพนสูงเนาะ เพราะว่ากะมี FC อยากเห็นวัดโพนสูงเนาะพี่น้อง กะสิเป็นแนวใดเนาะ กะไป ตอนนี้เฮากะมาฮอดแล้วเนาะ มากับสาวกิตตี้เนาะ กะไปเบิ่งเนาะ หรือว่าไปติดตามไปพร้อมๆ กันเลยเนาะ วันที่ 3 เดือน 1 ปี พ.ศ. 2553 ทางขึ้นวัดศรีสวนารามโนนสูงเนาะ เจ้าอธิการวัด ยาท่านทองแดง สุธัมโม พร้อมคณะสงฆ์ห้าหมู่บ้าน พร้อมออกตนญาติโยมเพศหญิงและเพศชายทุกๆ คนนะพี่น้อง แต่กี้เนาะยังบ่ได้มีฮั้ว แล้วกะยังบ่ได้เฮ็ดทางขึ้นแบบนี้เนาะ บัดนี้มีฮั้วแล้วนะพี่น้อง เฮาก็สิย่างขึ้นเนาะ แต่กี้ยังบ่ได้มีบันไดแบบนี้เนาะ มีแต่ทางขึ้นธรรมดาเนาะ หรือว่ารถไปเกี่ยวขึ้นทางพุ้นก็ได้ แล้วเฮาก็สิมาขึ้นทางพี้เนาะ สิมีบันไดนะพี่น้อง เฮาก็นุ่งซิ่นมานะ พอนุ่งซิ่นมาก็ได้ บรรยากาศอยู่ทางในนะพี่น้อง ตอนมาสรงพระเนาะ เฮาบ่ได้ขึ้นมาพี้เนาะ เฮาบ่ได้มาทางพี้ มีแต่เฮาไปทางบ้าน
บรรยากาศ
มีแต่เฮาไปทางบ้านใดก่อนเฮาอัน
หนองลำจัน
หนองลำจันนะ เออ แม่น เฮาไปทางบ้านตาแลวพุ้น เฮาบ่ได้กลับมาทางพี้นะพี่น้อง แล้วก็ถ้ามีเวลานะวันศีลเนาะ กิดลองมาใส่บาตรอยู่พี้นะพี่น้อง สิเป็นจั่งใดเนาะ สิมีพระเนาะ สิมีพระเขาเจ้าก็แบบตั้งย้ายไว้ตามต้นไม้เนาะ น่าจะเป็นหอกลองของเขาเจ้านะ มื้อนี้อากาศร้อนเนาะพี่น้อง แดด แต่ว่าแบบมันมีฮ่มไม้หลายนะ มันก็เลยเย็น บรรยากาศเนาะ โพนสูง สิมีจักนางอีหยังเนาะ บ่ฮู้ชื่อ ถ้า FC ท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์มาเนาะ รูปปั้นอันนี้บ่ฮู้ว่านางอีหยัง นางผมหอมบ่เนาะ หรือว่านางอีหยัง นี่ก็บ่ฮู้นะพี่น้อง ที่นี่ก็สิมีฮ่มไม้หลายเนาะ สิมีพระใหญ่เนาะ บ่ฮู้ว่าพระอีหยัง เอ้ย ธาตุ ที่เว้าผิดขอโทษเนาะ ฮู้ว่าธาตุอีหยังเนาะ ก็บ่ฮู้ อันนี้ก็สิเป็นบ่อนยาพ่ออยู่หั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้บ่มียาพ่ออยู่ เพิ่นก็เลยอัดไว้เนาะ มีแต่ยาพ่อ ยาพ่ออีหยังเกาะ เอามามื้อนั้นนะ
จักเด้
อยู่เนาะพี่น้อง ทางนี้สิเป็นทางรถเกี่ยวขึ้นมาฮอดพี้เลย เฮาก็สิมาเสี่ยงซีเบิ่งเนาะ เบิ่ง มีฮอด 20 แต่ว่ามันบ่ครบ พี่น้อง ตอนนี้กัณฑ์มันบ่ครบเนาะ มีแต่ 13 ยังเจ็ดกัณฑ์เนาะ เฮาก็สิถ่ายแต่ส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วเฮาก็สิไปหาอยู่วัดอื่นเนาะ กลับไป รอบๆ มันสิเป็นหมากหินเนาะ หมากหินศักดิ์สิทธิ์ น้ำอบน้ำหอม นี่ก็สิเป็นโต๊ะตั้งใส่บาตรเนาะ แห่หางคุด พี่น้อง นี่สิเป็นพระเนาะ แล้วก็สิมีตู้บริจาคเนาะ นี่ก็สิบริจาค มาวัดเฮาก็ต้องบริจาคนะพี่น้อง บ่หลายกะแล้วแต่ใจศรัทธาเฮาเนาะ ตู้บริจาคเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ วัดโพนสูงเนาะ มื้อหน้านะ วันศีลเฮาสิมาใส่บาตรอยู่พี้นะพี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปเลย
นี่หมากนี่ เบิ่งดู
เอาหมากยังนะ
จ้ะ
บ่ฮู้ว่าหมากอิหยังเนาะ นี่บ่เคยกินหนึ่งเนาะพี่น้อง บ่เคยเห็นเนาะ
เป็นตาแซ่บเลย
เป็นตาแซ่บได้หนึ่งเนาะ กินกะย่านเบื่อ บ่กล้ากินเนาะ
แต่แซ่บ สุกเต็มเลยพี่น้อง
กะสิประมาณนี้นะทุกคน วัดโพนสูงเนาะ กะมี FC คือสิอยากเห็น เพราะว่าวัดโพนสูง อันนี้สิเป็นใบส้มลมเนาะพี่น้อง กินกับแจ่วก็ได้ แล้วก็ใส่หม้อเนาะ หม้อย้อมเสื้อดำ หม้อคามเนาะ นี่แหละใบส้มลมกินนะแซ่บนะพี่น้อง ตอนเฮียนอยู่โรงเรียนบ้านดอนแดงเนาะ มันก็มี แล้วก็นี่ก็ไปเก็บกินกับแจ่วแดงนะแซ่บ สิเก็บไปกินก่อนเนาะ คิดเห็นตอนนั้นนะพี่น้อง แซ่บเลย นี่มัก เก็บเอาไปไว้กินเนาะ ตำกินกับแจ่วแดง มันก็สิหลายเนาะ เกิดอยู่ตามทางขึ้นเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็สิปลูกดอกไม้เนาะ ประดับทางขึ้นก็สิประมาณนี้ นี่เก็บกะได้กำหนึ่งนะทุกคน กิตตี้ก็สิถ่าอยู่รถเนาะ เพิ่นฮ้อนแดดเนาะ เพิ่นเมื่อย ป่าอันนี้ก็สิเป็นป่าโคกเนาะพี่น้อง มันสิเป็นโคก มีแต่ไม้อิหยัง ไม้เปลือกเสือกเนาะ ทางพุ้นไปทางพุ้นก็สิออกไปป่าช้าเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นวัดเนาะ กะใกล้กัน ทุกคน บรรยากาศเนาะ ทางเมือ เฮาสิกลับทางป่าช้าเนาะ อย่าไปท้าเฮาเลข ยังไม่ได้กำลังตีนะ กลับทางนี้มันสิใกล้กว่าทางบ้านน้อยเนาะ ฮะ
รถของร้านอะไร แม่
แวบบ่
ได้หน้าได้ล่าง ลงนำเขาเอา
ตอนนี้เฮาก็ออกมาฮอดทางใหญ่แล้วเนาะ นี่ก็สิเป็นฮั้วโรงเรียนบ้านดอนแดงเนาะพี่น้อง โรงเรียนที่นี่เฮียน ม.ต้น ก็เฮียนอยู่นี่ ลงเลขแน่ นี่ก็เป็นโรงเรียนบ้านดอนแดงเนาะ เรียนที่นี่ ทุกคน ตอนนี้นี่กะสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีแต่นี่มารีวิววัดโพนสูงให้ FC ทุกๆ ท่านเบิ่งเนาะ เพราะว่ามี FC ท่านหนึ่งเพิ่นอยากเห็นวัดโพนสูง พี่น้อง วัดโพนสูงเป็นจั่งใดเนาะ วัดโพนสูงมันกะสิมีโพนแล้วก็ตั้งวัดอยู่ในโพนเนาะ เพราะว่ากะมี FC เพิ่นอยากได้อันใบเสี่ยงซีกันที่ 1 ฮอดที่ 20 เนาะ ก็พอดีมีแต่ 12 เนาะ มีแต่ 13 กันหนึ่งว่าจะ มีแต่ 13 เนาะพี่น้อง บ่ฮอด 20 ซ้ำเลย นี่ก็สิไปหาถ่ายอยู่วัดใหม่ให้เนาะ เพราะว่ามันบ่ครบเนาะพี่น้อง แล้วก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อสิเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย